โอ้โหจะจิ้มตามมันอยู่ละ เจอ เฮ้ยได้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 ครับทุกคน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมินในช่องมนุษย์หินนะครับ วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตในป่าหนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับ นี่นะครับ
เบสวังทองครับผม
เบ็ดวังทองครับ นี่เต้นหมูครับ แล้วฝั่งนู้นคือเวฟเงือกงาครับ ก็ติดตามกันนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนี้แล้วก็
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ทำอาหารครับ ชิวๆกันไปวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันตอนตั้งแคมป์เลยครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูรอบๆก็เหงื่อแตกอยู่เหมือนกัน นะฮะนี่ก็ทีมงานของเรา
ฮ้อนนะครับ
ทีมงานของเรา นี่
เราก็จะจัดการ ตั้งฐานทัพเลยนะครับ
แล้ว แล้วก็จะตั้งฐานทัพนะครับ ในการอยู่ คืนนี้
เอาล่ะครับทุกคน นี่ครับปลาทู อืม บรรยากาศอยู่ป่าครับ ชิวๆครับวันนี้
มือมือมือ ตอนนั้นตั้งใจทำ
อร่อยครับ นี่ครับอยู่ในป่าวิธีการกินกาแฟครับ นี่ ใส่น้ำร้อนเข้าไป ใส่ลงไปเลย ใส่ฝั่งนี้นะครับ นี่คนลงไป อืม เรียบร้อยครับ กาแฟของเรา อร่อยครับ หอมเนื้อไม้มาก อืม อร่อย
แล้วก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จก็ ทำที่พักต่อครับ รอดูตอนทำที่พักเสร็จแล้วกันครับ
คือเศษปลาทูที่เรากินเหลือนะครับ เราก็จะเอามา ใส่ไม้แบบนี้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปล่อปูตามแม่น้ำนี่ครับเป็นการหาอาหารครับเราตามมาดู เราก็จะเอา ปลาทูที่เราใส่ไม้ไว้แบบนี้นะครับ เอามาเสียบไว้ตาม แม่น้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปูก็มากินครับ เสียบไปเรื่อยๆ นั่น เรียบจับอะไรครับ
ปูครับผม
เฮ้ย นี่คือวิธีการมัดปูนะครับแบบแรกจับแบบนี้ มา มา จะมาแบบนี้ครับ โอ๊ย มา เราก็รัดสามรอบครับ เราสามรอบแบบนี้ปั๊บแล้วก็ ครับเออเรียบร้อย สุดยอดครับเดี๋ยวตอนเย็นไปหาปูกันตอนกลางคืนครับ นี่ก็คือปูที่เราจากการที่เราเอาเหยื่อไปล่อสักเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวตอนเย็นเรามาทำอาหารกันครับ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ
โอ้นะ
ปลาที่เราตกมาได้สองตัวครับ
ปิดไปจะไม่เสียหาย
เดี๋ยวเจอกันทำอาหารตอนเย็นครับ
ลูกหินทำอะไรครับ
อ๋อผมกำลังนอนครับเก็บแรงไว้ไปหาปูตอนเย็นครับ บรรยากาศที่พักก็ประมาณนี้ครับ นี่พยางเอาไว้กันฝนครับ
ดูแมงอะไรกัดขาผมไม่รู้ครับโคตรเจ็บเลย
ชิวๆครับ
โคตรเจ็บเลย
ก็นอนพักกันไป
เดี๋ยวไอ้บินแต้มอยู่เลย
ครับตอนนี้ที่นอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดูตอนทำกับข้าวได้เลยครับ
นี่พี่มินกำลังทำอะไรครับ
อ๋อตอนนี้กำลังตกปลาครับ ได้แล้วสามตัวครับ
ได้ ไปทำอาหารเย็นกันนะครับ
นี่ครับปลาของเรา เอ ตก
ครับก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เริ่มจะค่ำแล้วครับ รอทำอาหารทำกับข้าวกินครับ ก็พี่มนุษย์หินก็ไปตกปลาเพื่อจะมาทำอาหารครับ ระหว่างรอก็ หลามข้าวรอครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็จะ ไม่ให้ค่ำจนเกินไปครับ เพื่อเวลานั่งกินข้าวก็ไม่ได้มืดครับ
ครับตอนนี้เราก็จะมาหุงข้าวกันนะครับ อันดับแรกให้เราเอาข้าวใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะ ใส่ทั้งหมดนะ อ่า เดี๋ยวเราให้พี่เบฟไปจัดการต่อครับ เอ๊ะ
ครับก็
เอ๊ะ
เอาไปใส่น้ำเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวมัน ไหม้นะครับ ไปเลยครับ
ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันก็จะกลายเป็นข้าวคั่วนะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็เรากำลังหลามข้าวกินนะครับ ใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับ ในการหลามข้าว ทำให้ข้าวสุกได้ครับ
ครับในอันดับต่อไปนะครับเราก็จะมาปรุงอาหารกันนะครับ อันดับแรกใส่เครื่องปรุงรสครับ ปรุงรสเอาวางไว้นี่ก่อน แล้วก็ใส่ปลากระปูสดๆของเราลงไปเลยนะครับ นี่สดๆจากแม่น้ำ อ่า ปูของเรา อืม ใส่น้องลงไป ใส่ลงไปอีกตัวหนึ่งอ่า ใส่ลงไป ลงไป ไป ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวตัดไปตอนปรุงอาหารเสร็จเลยนะครับ ฟ้าก็จะมืดแล้วนะครับ นี่ที่นอนของผมก็จะประมาณนี้ เอ นี่ก่อไฟทำกับข้าวครับ อันนี้จะเป็นที่นอนของ เบสวังทอง
กองไฟยังไม่ติด
อ๋อ ส่วนทางนู้นจะเป็นที่นอนของพี่เวฟเหงอะงะนะครับ นี่ทำอย่างดีเลย แล้วก็มีกองไฟอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ก็คือข้าวที่เราจะกินกันวันนี้นะครับพี่เวฟเหงอะงะเป็นคนทำ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะพี่เวฟเหงอะงะ ใกล้จะค่ำแล้วด้วย
น้ำกาแฟผม
เ
ว่ากลับบ้านไม่ทำได้หางอ้อมเลยสัตว์
เฮ้ยเบบกลับบ้าน
พี่ดิวนะครับ พี่ดิวบ่นอยากกลับบ้านทั้งวันเลย
มึงจะถ่ายค่อยอย่างเว้ย
นี่ครับทางนี้ ชิวๆกันไปครับระหว่างรอ กับข้าว สุก
แล้วกลับบ้านเลยพี่
ก็ เหนื่อยครับวันนี้แต่ก็มีความสุขครับ
แม่งไอ้เหี้ย
ตอนนี้ฟ้ามืดเรียบร้อยครับทุกคน เออเรากำลังกินข้าวกันครับ
กินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันเลยนะครับ
เออ คือน้องเขาอยากน้องเขาบ่นอยากกลับบ้าน
หายค่อย
น้องเขาน้องเขาบ่นกลับบ้านทั้งวันเลยครับ
เอาเลย นี่จีดัง
ฟ้ามืดแล้วแหละมามากินข้าวกันครับ
เราจะพบกับคลิป อี พีหน้าคือ
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
เดินทางมาตอนเย็นนะ
ดูครับ
นี่เบสบางทองครับเบสอยู่ข้างหลังครับ นี่ครับที่พักของเรา มานี้ ส่วนข้างหลังจะเป็นที่พักของพี่เวฟ นี่ครับทุกคน เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นแกงปูแหละ
กูเป็นคนที่ได้
อืม อร่อยครับทุกคน
หวานเจี๊ยบ
เจอกันก่อนนอนครับ
อิตาดากิมัส
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ น้องๆเขาก็ออกมาเตรียมตัวที่จะนอนละ อากาศช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะก็ จะหนาวๆหน่อย เป็นไงบ้างครับพี่เบบ
ก็อากาศดีครับ บรรยากาศน่านอนมากเลยครับ
พี่ดิวเขากินอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้
ก็บอกไม่ทัน
ตอนนี้เรามาทำอุปกรณ์จับกุ้งกันครับ นี่คือลูกศรเอาไว้ยิงกุ้งครับ
นี่
นี่ครับผลงานของเรา
นี่ก็ กุ้งของเรา มันเร็วมาก
นี
ตัว่ใหญ่เกินครับตัวใหญ่
ได้ตัวหนึ่งละเดี๋ยวมีอีกครับมาทำอุปกรณ์เฉยๆ
แล้วใต้ปูจะไปไหมครับ
โบไปละยิงกุ้งละกู
เอาทุกอย่างครับ
ทุกอย่างครับที่ขวางหน้าครับ
อืม
อันนี้สุกหรือยังครับ
เดี๋ยวรอชมผลงานครับ
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอชมผล
อ่า เราจะไปหากุ้งกันนะครับทุกคน ก็ ดู เราก็ได้มาเยอะแล้ว
ตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง
แล้วนี่คือกุ้งอะไรจี้นะ
ดู เจอผม
กินแม่งละ
กุ้งต้อง
นี่ครับกุ้งอะไรจี้
แม่ฉันต้องได้กิน
กุ้ง
กุ้งแม่งไปได้แบบว่า
เฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทุกคนขาส้มผมเปียกหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมของงานลูกศรแป๊บ
คนตัวนี้มันน่าจะนอนหลับอยู่นะครับ พี่มีไปกวนมันมันเลยตื่นครับอู้สองตัวครับ
เฮ้ย มันเจอตัวเล็กนะ
ดูแต่ก็
ทำไมมันง้างยากจังทุกคน
ย่างเราเปลือกกินได้อยู่ครับ นี่ครับนี่ครับสองตัวนะครับ โอ้นี่มันกุ้งกลืน ปั๊บโอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
มันฟงดองเหรอครับแต่มันไม่รู้จะได้
<laughs> ไม่ได้
ยิงเข้าอีกรอบแล้ว ไม่น่าเลยครับ เฮ้ยพี่มินมินนี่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 ครับนี่นะครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมจะจูบน้ำมาแล้วนะ
เหลือตัวเล็กนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยสุ่มจริงเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โหเฮ้ยทำไมไม่โดนอะทุกคน
ไม่โดนครับผมลงทุนขนาดนี้นะครับ ชิปมาแล้วครับโทรศัพท์ผม
โอ้ยหัวลูกศรมันเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บรอก่อนครับอยู่กับน้องเด็กก่อน ตามมาครับทุกคน เดี๋ยวเรามายิงกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวงานลูกศรแป๊บ อืม แป๊บหาแป๊บ ยิงปลาไหม นี่ไงปลาปลา ไม่โดน
ยิงว่าวครับยิงว่าว
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
นี่เป็นอุปกรณ์พื้นบ้านนะครับ
อุปกรณ์ที่คิดค้นขึ้นเองนะฮะ
ที่ไม่มีความแม่นยำ ยิงอีกทางไปอีกทางนะครับอุปกรณ์นี้
เอ้ยนี่นี่นี่ปลาปลาปลา โอ้โหไปแล้วทุกคน
นี่ครับ
นะ
นี่เป็นแมลง
ไอ้อันนี้อันนี้แมลง นี่นี่นี่ดูดู อันนี้เขาเรียกว่าแมลง
หาพีฮะ
อะไรผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ชาวบ้านผมเรียกแมลงหามผี เออดูดู
ไอ้มิ้นเออไปตัดคอได้หนึ่งไม้หนึ่งไม้
ไปละ อืม เรามายิงปลากันต่อตอนนี้ยังหาไม่เจอทุกคน ตามมานี่ตามมานี่ นี่นี่นี่เจอ
ไม่ทิ่มตา
โอ้โหจะจิ้มตามมันอยู่ละ
เจอ
เฮ้ยได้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 ครับทุกคนนี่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 
ขู่แม่นมากครับ
นี่เป็นไงเป็นไง นี่
แม่นครับแม่น
อ่า
ฝีมือครับฝีมือ
สุดยอดครับอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ช่วย ไอ้ห้องเบ็ดห้องเบ็ดเราเราต้องฟังกันห้องเบ็ดอะ
อันยัง
น้องเบสหรือน้องเตยนะครับ
เอามาใช้ปลาหวานปง
เอา เออ
ในในในดูอุปกรณ์ใส่ปลาหน่อยครับ
ต่อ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 
ดูอุปกรณ์ นี่มาทำอะไรครับ
เอามาจับกุ้งครับเวลากุ้งครับ
อ๋อแล้ว
จุ๊บแล้วเราก็จับ
คุณคิดว่าจะทันมันไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับตั้งแต่ผมทำมาก็ไม่เคยทานสักที
มันก็ไปสุมไฟหิ้มเลยนะไอ้เหี้ย
เออมายิงกันต่อทุกคนหลังจากที่ จัดการแหลมมาใหม่แล้ว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดู มันตัวเล็กอะ โอ้โห
ตัวเล็กอุ้มง่ายไม่ชอบหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้มง่ายก็แทงนะยากนิดนึงครับ
เขาเป็นอุปกรณ์มา
โชโอ้โหเรียบร้อยลูกนี้
เขารู้วิธีการละไอ้มินจะได้ไล่บ่
จังหวะนี้
เขารู้ละ
ดินเต็มเต็มครับดินเต็มเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นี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 ่
ผมว่าไฟมันสว่างเกิน
โอ้โหจะจิ้มตามเลยทุกคน
พี่มินไล่มันเข้าหลืบไปแล้วครับ
หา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 ตัว
นี่ จานมินกำลังหากุ้งอเลสเตอร์นะครับกุ้งอเลสเตอร์
ไอ้นี่แมงแมงนี่มาอีกละแมงเขาเรียกว่าแมง
แมงแมงไม้นะครับ
ฟ้าฟ้าของน้ำ
เบ็ดเพิ่งทอกจมอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เบรกเขากลัวจะไปกวนกุ้งเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวรอให้น้ำใส่ก่อน จะเห็นจะค่อยออกไม่มัน
ตอนนี้ ปืนเป็นปืนน่าจะแบบ
เฮ้ยนี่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 
สโคปพังนะครับ ช็อตนี้เหี้ยเกิน
นี่ครับต่อครับต่อ ตอนนี้รู้สึกว่าสโคปอาวุธของเรามันพังแล้วครับ ไม่ได้ติดสโคปนะ
เทียบน้ำขุ่นแล้ว
น้ำขุ่นทองเบ็ดครับน้ำขุ่น
มาหาใต้หัวขี้อย่างเบ็ดครับน้ำเลยขุ่นหมดครับ
ก็ได้หนึ่งตัวครับทุกคน นี่ นี่สดๆเลย อ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ เพื่อนๆเขาก็กำลังหาปูหาปลาหากุ้งกันอย่างสนุกสนานเลย ตอนนี้พี่เวฟก็ยังไม่นอนนะครับ เขามาหาไส้เดือนไปตกปลาว่างั้น อืม ได้ไหมครับพี่เวฟ
พอได้บ้างครับผม หาไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบครับไม่รีบมีเวลาทั้งคืนครับ
ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองกว่าๆแล้วนะ คือน้องเขานอนไม่ได้นะ น้องเขาก็เลยมาเอาไอ้ไอ้เนี่ยผ้ายางผมไปปูนอนนะ นี่เบสวังทองครับ เบสวังทองหลับแล้ว
ยิ้มแล้ว
เอาเพื่อนกลับมาพอดีฮะ ตอนนี้พี่เวฟเขาไปหาปลามาครับทุกคน
ผมนะครับผมนะครับ
กับน้องเต้นหมูนะครับ
แล้วก็พี่ดิวโคตรวุ่นวายเลยครับหาที่นอน
พี่เวฟมาดูหน่อยครับพี่เวฟได้เยอะไหม
สองสามตัวครับ
อืมสองสามตัวครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารของเราในพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน
ลองกินดู
อื้อหือ อากาศหนาวมากครับคืนนี้
ทีสองลูกมาถ่ายได้นะครับ
ที่เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ
กลับเองครับกูไม่กลับแล้วตอนนี้
แค่ตี
อืม
คณะมินกลับเลยไอ้ดิวกลับ
อืมกับเพอันนี้แล้ว
เจ้าทอดแล้วเจ้าไปปูมอน เอาไปห่มก็ได้นะเออเอาไปห่มดีกว่าไหวดิ
คือน้องเขาเอาผ้ากันฝนผมไปแล้ว ตอนนี้รู้สึก หนาวมากครับทุกคน โอ้ย เจอหมอกเต็มๆเลย
ข้ามาตก
ตอนนี้เราไม่มีผ้ากันฝนแล้วนะ
เจ้ามาตก
ถ้าฝนตกมานี่ก็
ใครมาคนเหลือ
ลำบาก
มันแจ็คแจ็คแล้ว
เช้าแล้วครับทุกคน เสียงนกร้องแต่เช้าเลยครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าๆครับ อืม เป็นไงบ้างครับน้องเติ้ลเมื่อคืนหนาวไหมครับ
สุดยอดครับ ไม่ได้นอนเลยครับ โคตรหนาวเลย
ทองเบสครับ ทองเบสยังไม่ตื่นนะครับ พี่ทองเบสนอน ฝั่งนู้นจะเป็นพี่ดิวโปรดักชั่นครับ แล้วก็พี่เวฟเหงืองะ เวฟเหงืองะครับ เมื่อคืนหนาวไหมครับ
หนาวมากครับ หนาวมาก
พี่เวฟนอนอยู่ในนี้ทุกคน พี่ดิวครับ เมื่อคืนหนาวไหมครับ
นะครับ
อยากกลับบ้านไหมครับ
อ่า
อย่างดีครับที่นอนพี่เวฟ น้ำก็ เย็นครับทุกคน ตอนนี้ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะ กินอาหารเช้าแล้วก็ เดินทางกลับกับทุกคน ครับ
ตอนนี้พี่มนุษย์หินกำลังทำอะไรครับ
กำลังย่างปลาครับ
นี่ทุกคน เช้าเช้า
บรรยากาศเช้าๆครับชิวๆครับ นี่ก็คือปลาที่เราหามาเมื่อวานนะครับ โอ๊ย
ชิวเบิดมือเบิดคืน
นี่คือสองคนที่บอกจะกลับบ้านแล้วนะครับ
ไป ก็นี่นะครับทุกคน
ได้กินนะ
กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่าเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องมนุษย์หินด้วยนะครับ
ชิวๆครับผม
เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ